หม่นเขามานำฮอดป่าพี่น้องลูก โดย
ตัดไม้คือเก่า
โดย ก็สิไปเฮ็ดหัวอันนี้ลูก
โอ้
เฮ็ดหัวว่าสิบ่ปลูกซะนี่หั่น เขานี่
เอ้าแม่ย่านี่นอนอยู่ป่าบ่นี่ฮะ
โดยเอาหลานมานำลูก
โอ้ยสบายดีล่ะ เอ้า ใส่เบิ่งดูหะคือว่าเป็นไข่อันนี้นะ บ่อีล่ะ แต่ลูกมาหาบ่าวเบิ่งดูหาไข่แน่บ่ โธ่ ตัดไม้พี่น้องอยู่ป่าเลยอันนี้ฮะ คือติดหัวอยู่ บ่อีล่ะ กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วไข่แน่บ่
ยัง
ฮะ
ยัง
ยัง โอ้แม่จ่อยก็พาร้านเข้ามานี่เนาะ เบิ่งในกระแลม ผมมาตัดไม้อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังอีหล่านี่นะ ฮะ
ไปเฮ็ด
เอาไปเฮ็ดหัว
อันกินข้าวกินน้ำเนาะยั่วเพิ่นกินข้าวแน่ ก็เลยว่ากินแล้วแล้วก็นั่งเซาเมื่อยเพิ่นว่าเมื่อยแม่
โอ
เมื่อยก็เซาว่ะ
้
เซาแล้วก็เข้ามานี่บอกว่านอนท่าแม่อยู่เฮือนเด้อบ่ สิเฮ็ดหยังสรุสิไปนำอีแม่ มาได้
ปูสาดมานอนอยู่ป่าเลยเนาะ
โอ้ย
ใครแต่ว่าบ่มียุงเลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ลงเข้าไว้ก่อน
เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาพ่อไอ้เทวกับเอือแหลมพี่น้องเอ้ย
สบายดี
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 สบายดีก่อน
สบายดีก่อน
ผู้บ่าวแก้มแตกนี่
เดี๋ยวจ้ะ หากะไข่แน่เลยเด้
มานำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย จังได๋สร้างเฮาเอือแหลม
มีคนลงเอากระเจเข้าน้ำบ่
มาอยู่บ่ สร้างเฮา
จักยังว่ามื้ออื่นบ่จัก
มื้ออื่นบ่
มามื้อเช้านี้เราเห็นเราว่ามาผู้หนึ่งมาเลย
โอ้
บัดนี้เรา
กำลังมาแต่บ้านเมียบ่
กำลังมาแต่โด่งน้องเมียลาว
กำลัง โอ้
มีน้องเมียแล้วเอาผัวหรือเอาเมียนี่แหละ
โดย
กระเจไว้ใช่
มื้อเช้านี่เพิ่นมาเลยเนาะพี่น้อง
ว่ากระเจอยู่พี่เพิ่นหา
โดย
ขี่รถน้องออกมา
มานำกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
รถน้องทรายมามัน
เห็นแม่จ้อยบ่จะมาก่อนเฮานะ
ยังบ่เห็น
ไปใส่เด้เนาะตัดไม้บ่หรือว่าแนวใด
เอิ้นหาก็บ่เห็นอยู่นี่นะ
ยันไปตัดไม้คือเก่าผู้บ่จัก
ลืมเอานมให้กิน ยันไปตัดไม้บ่จัก
โดย
ย่างไปเบิ่งดูข่อยไปเทื่อหนึ่งบ่เห็นเจ้าลองไปเบิ่งดู
คือสิไปตัดไม้แล้วคันบ่เห็นอยู่เฮือนนี่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งว่านมอยู่ในมือ
สร้างเพิ่นว่ามาแล้วมื้อเช้านี้ว่า หากยังมาบ่ครบพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเนาะเพิ่นคือสิมาครบอยู่ ป้า ไปแลมไปทางนี้เด้ คันลาสิไปตัดไม้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่าวพามีนะผ่าป่าบางหญ้าไปเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นบ่าวพามีอยู่บ่ แม่นอยู่บ่เนาะ แม่จ่อยเพิ่นมาป่านี่พี่น้องเอ้ย สองมื้อได้บ่าวพามีมาหม่นป่านี่เนาะ ถ้าช่างพี่น้องเอ้ย แดด มากับเอื้อแหลมเพิ่นสองคน เอื้อแหลมมาเด้อ แม่นอยู่บ่ เรามาป่าพี่น้อง แม่จ่อยเอ้ย จะมาป่านี่บ่ แม่จ่อย ป่าอยู่ในป่าพุ้น เอื้อแหลมมา เอื้อแหลม อยู่ในป่าผู้ใด ถ้าเอื้อแหลมก่อนพี่น้องเอ้ย แม่น มาเปิดคลิปอยู่ป่าพี่น้องเอ้ย บ่าวพามีก็ได้ สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาป่ามาดงคือเก่าเนาะ เข้ามาหาแม่จ่อยพี่น้องเอ้ย ยังถ่าเอื้อแหลมมา ก็มาอัปเดตเวียกงานเฮาแหละพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้ช่างเพิ่น ไอ้เหลาเพิ่นกำลังมาเนาะ แต่ว่าทีมงานเพิ่นยังบ่ครบพี่น้องเอ้ย ผู้ละย่านเป็นมื้ออื่นเนาะ เวียกงานเฮาจังดำเนินการพี่น้องเอ้ย จึงใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวพามีเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย ตกมาอันนี้กะหาเงินยากพี่น้องเอ้ย คือพี่น้องฮู้หั้นแหละเนาะ กะอีบาปลาวอยู่แม่จ่อยก็ได้ จักสิมื้อนี้เพิ่นเข้ามา มาตัดไม้บ่ หรือว่ามาหยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่าวานนี้หลานเพิ่นก็ไข้เนาะ ก็เข้ามาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ มาเอื้อแหลมพี่น้องเอ้ย อุ้มลูกอุ้มเต้ามาเนาะเอื้อแหลมเนาะ
เกือบหาบ่เห็นทางเข้า เอิ้นเห็นแล้วหรือบ่
อยู่ในพุ้นเด้
ไปเถอะไป
ไปซะไป กล้องสดเลย เขาบ่ได้สอได้ช่วงนี้
ไปสิเปิดคลิปกันได้เพราะ เอ้า พวกหยังก็มาซูมบ่เนี่ย พวกซูมบ่วะ
แม่น ปวดข่อยมาว่านนี่แหละ อันนี้น่ะ อยู่ไสน้อ แม่จ่อย ผู้อยู่ในดงผู้ใดเอื้อแหลมเอ้ย เพิ่นมาตัดไม้บ่ หรือเพิ่นมาหาหยังเด้นี่เนาะ ข่อยสิเข้าไปทางใดบาดนี่ อยู่ไสน้อ เดี๋ยวนี้น้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ ให้เบิ่งแบบสดๆเลย ผู้ เห็ดหยังตัดไม้
โอ้ย
โอ
ตัดไม้ไป
้ยพี่น้อง
แซมหัวลูก
ตัดไม้แซมหัว
โอ้ย สบายดี
สบายดี
โอ้ยหม่นเขามานำหอดป่าพี่น้องลูก โอ้ย
ตัดไม้คือเก่า
โอ้ย มันสิไปเฮ็ดหัวแน่ลูก
โอ้
เฮ็ดหัวว่าสิบ่ปลูกแค่นี้หัน ไปมันรอดออกรอดเขานะ
เอ้าแม่ย่านี่นอนอยู่ป่าบ่นี่ฮะ
โดยเอาลานมานำลูก
โอ้ยสบายดีล่ะ โดย เอา ใช้เบิ่งดูฮะคือว่าเป็นไข่อันนี้นะ บ่อีล่ะ แต่ลูกมาหาบ่าวเบิ่งดูหาไข่แน่บ่ โธ่ ตัดไม้พี่น้องอยู่ป่าเลยอันนี้ฮะ คือติดหัวอยู่ บ่อีล่ะ กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
กินแล้วไข่แน่บ่
ยัง
ฮะ
ยัง
ยัง โอ้แม่จ่อยก็พาร้านเข้ามานี่เนาะ เบิ่งในกระแลม ผมมาตัดไม้อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังอีหล่านี่นะ ฮะ
ไปเฮ็ด
เอาไปหัว โอ้เมื่อวานยังเป็นไข่อยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พาเขามาในพี่ เบิ่งในกระแลม โอ้ยเนาะ ถือหมอนถือหยังมาข้างแน่อีหยังนี่ล่ะ โอ้เบิ่ง น้ำพี่น้องเอ้ยน้ำกับยา
น้องไอดา
เบิ่งดูหาไอ้เทว
แม่เอื้อยน่ะล่ะ
พวกนี้เอื้อยน่ะถืออัน
ป้าเตอ
โคตรเนาะอันนี้
สบายดีล่ะ
ไปดี
โอ้ ไอเที่ยวก็มีบนนางลิ้นน้ำเล็ดแนวนี้
เอาหมอนพอได้มานะพี่น้องเอ้ย
ป้าเขามานอนแนวนี้บ่ ใครแต่มีแนวปูเนาะอีล่ะ ใครแต่บ่มียุงช่วงนี้นะ
เบิ่งไหนเที่ยวก็มานำพี่น้องเอ้ย
เขามานำ
ตัดไม้ได้หลายลิสะเนาะผู้พี่น้องเอ้ย
เจ้าน่ะก็ได้แบกช่วยกันออกไปนี่ล่ะ ผู้ละอันสองอันก็ค่ะ คุณยังอยู่พุ่นที่ไม่จ่อยพี่น้องเลย
เนาะ
เจ้าแล้วบ่ไข่นี่ล่ะ ฮะ ไข่นี่แหละ ไข่แล้วบ่ลูก
ยัง
ยัง <laughs> ยังติดอันนั้นอยู่พี่น้อง
เมื่อวานนี่อันยังนอนอยู่อะไรเอ้ย
เออ
ให้จอยมาพี่เบิ่งดูห่ะ โอ้ยเนาะช่างมาแท้อันนี้
ฉันอยู่นอกผัดสิอยู่ผู้เดียวเนาะ
มื้อนี้คือหน้าชื่นมื้อนี้เนาะคือปกติอยู่
หักขี้มูกบ่ย่อยเนาะ
เออแม่นแม่น
น้ำมูกบ่ย่อยได้พี่น้อยเจ้าไฟนี่ มาพี่ไม่ถือให้มาพี่
ไอเที่ยวกับพี่น้องเอ้ย มา
มาแล้วบ่เห็นแม่จอยอยู่เฮือน
แม่น
แต่เห็นว่าพอมีเอื้อนเพิ่นอยู่ในพี่ก็เลยว่าเขามานำเพิ่น โจมจอยจอย
จะนอนหรือบ่อีหล่ะ เออนอนหาแม่เฒ่า
นอนท่าไม่เท่าน้อยละ มีห่มอยู่ป่าพี่จอยผู้อื่น เรื่อยนอนแล้วได้หาลูกมาลิ้นมาเที่ยวบ่หรือสินอน ลงบ่เที่ยว
ปล่อยมึงดูหายเทียวปล่อยมึงดู
เบิ่งเด้อปล่อยเที่ยวลงลิ้นน้ำเอื้อยกันเลยอยากลงแล้วได้นี่ ยังอยากลงแล้วมึงนี่ฮะ
ปล่อยมึงดูหายเทวค่ะ
เด้ ให้แต่บ่มียุงยามแรงแล้วบ่มียุง อันนี้เขาไปนั่งน้ำเมื่อยได้เด้เด
ตบมือตบมือไปฮะเด
้
อ่ะ
ไปได้ไหมไป
อุ้มเอาน้องไว้อุ้มเอาน้อง
อ่ะน้องไปลิ้นน้ำไป
เด้พี่น้องค่ะมีหมู่มาหาแบบนี้แล้วนี่
ลิ้นนะดีใจเท่ได้
โอ้แพงน้องไงนี่ฮะ
ไปวัดมื้อนั้นก็อุ้มมาเที่ยวเล่น อ่าน้องเขาบอกให้อุ้มมันอยากลิ้นขี้ใบไม้
เปลือกกับไข่ได้ค่ะติดหัวติดสแตมอยู่
ว่านี่เห็นจะถ่ายรูปให้เบิ่งนะนอนไข่เนาะ
แมน คันมีเด็กน้อยมาหาแล้วเพิ่นหัวอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ลูกทำไมเที่ยวไอ้เอ้ยอุ้มพาไปพุ่นอยู่บนนอนพุ่นขึ้นไปนั่งลิ้นอยู่พุ่นเที่ยวพุ่น
โอ้พี่น้องเอ้ยบ่นอนเพิ่น
อันนี้หาไปลิ้นอยู่พุ่นลูก
เอ
อุ้มน้องเข้าไปเลยพี่น้อง มักจะได้ลิ้นนำกันนะเอื้อยให้ได้อุ้มแต่น้อง มาตัวไปเบิ่งไอ้จอย
โดย
ตัดไม้กับพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำเอื้อยเด้อลูกเด้อ
เพิ่นเอาไปแซมหัวเราเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่ง
ใบไม้ถ่าแม่เด้อ ดินใบไม้ถ่าเด้อ
เบิ่งในกระแลมเพิ่นตัดไม้ได้หลายเติบเลยได้
ไปเซมหัว
ใช่แล้วแม่จ้อยคือบ่เห็นละบาดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่เราก็ได้ ตัดไม้ ไปเฮ็ดถ่านเฮ็ดหัวนี่ อันนี้ตัดไม้เป็นไปเฮ็ดหยังนี่แม่
เอาไปเฮ็ดหัวว่าสิปลูกหมักสาลี่เด้
โอ้
ไปอันบอนไก่มันรอดออกรอดเข้า
ใครแน่เนาะไอ้ด้ามื้อนี้หั่นเนาะ
โลยไข่แน่ เอาเฮ็ดได้แม่ให้อยู่เฮือนก็บ่อยู่
เออบ่อยู่แล้วเราก็ย้านเนาะ
อยากมานำว่ะ ไปถ่าอีแม่อยู่พุ่นว่ะ
เออกินยาแล้วบ่หรือว่าแนวใด
กินแล้วยานะลูก พาไปแม่ก็พาไปกวดมื้อเช้านี้
พาไปแล้ว
โลยไป
โอ้เฉพาะว่าใครแน่เนาะ
โลย
เพิ่นว่าเป็นแนวใดอะน่ะ
เพิ่นว่าไข้หวัดใหญ่เพิ่นว่า
ไข้หวัดใหญ่
โดย ก็เลยว่าแม่ก็เลยลาพักให้เขาโรงเรียน
เอ อ โดย มีใครแน่แล้วก็มาแต่เฮิงเติบบ่เพราะว่าพวกลูกก็มาจอดรถเฮิงเติบแล้วบ่เห็นเจ้า
โดยก็เพิ่งเติบแล้วโดย มาแล้วแม่ก็ อันกินข้าวกินน้ำเนาะยั่วเพิ่นกินข้าวแน่ ก็เลยว่ากินแล้วแล้วก็นั่งเซาเมื่อยเพิ่นว่าเมื่อยแม่
โอ
เมื่อยก็เซาว่ะ
้
เซาแล้วก็เข้ามานี่บอกว่านอนท่าแม่อยู่เฮือนเด้อบ่ สิเฮ็ดหยังสรุสิไปนำอีแม่ บ่ได้
ปูสาดมานอนอยู่ป่าเลยเนาะ
โอ้ย
ใครแต่ว่าบ่มียุงเลยพี่น้องเอ้ย
ยามแล้งนี่มันบ่มียุงหรอกลูกคันยามฝนนั่นเข้าบ่ได้
โดย
ยุงหลาย
อันนี้นะสิตัดไม้ไปแซมหัวบ่
โดย แต้มหัวแล้วก็สิเฮ็ดข้างหมักแตงหมักถั่วนำ
โดย
ตัวน้อยค่ะ
เพิ่นซักยาให้บ่หรือว่ามีแต่เพิ่นยาวางให้หั้นแม่
ก็ให้เพิ่นซักให้เข็มหนึ่งหั่นแหละ
โอ้
โดย
ใครแต่ว่าเพิ่นซื่นขึ้นมาแหละเนาะ
โอ้ย เพิ่นก็บ่อยากซักดอกแม่ละยั่ว
เออแม่นแหละเพราะว่าลูกลงคลิปเมื่อวานนี่โอ้ย FC ว่ะเพิ่นคอมเมนต์ลูกก็อ่านเบิ่งทุกคอมเมนต์ว่ะ
โดย
พาไปเด้อบ่พามีคิดว่ามาแล้วสิพาเพิ่นไปอันนี้พาไปแล้วเนาะ
โดย โอ้ยแม่พาไปแต่เช้าพุ่นลูกเอ้ย
เพราะว่าวานนี่เพิ่นเป็นไข้แห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย
ขับไปสวยหั่นบ่ทันคลินิกตัวนั้นเพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็ไปโรงพยาบาล
โดย
แม่ก็เลยพาไปแต่6 โมงพู้นใด
โอ
เพิ่น้เปิด6 โมงเด้ลูก
โดย
ตอนเช้าพาไป ไปสวยแล้วบ่ทัน นอกจากว่า6 โมงแลงบัดนี้ เพิ่นเปิดอีกครั้งหนึ่ง
หกอีหลีเนาะ
ตัดนี่ได้บ่
ตัดครึ่งบ่
โดย มันยาวมันเอาออกยากเด้ นี่
มื้อเช้านี่สร้างเพิ่นมาผู้เดียวบ่แม่จอยเพิ่นมาเบิ่งบ่เบิ่งเวียกบ่
โดยมาเบิ่งหน้าเวียกเลยว่า
โอ้
เพิ่นมาแต่บ้านนะลูก
โดยแล้วเพิ่นมาแว่ติ
โดยมาแวะเบิ่ง
โดย เอ้ายันมื้ออื่นพู้นแหละแม่เอ้ย
โดย ยันไปชวนหมู่บ่มื้อนี้
โดย <coughs> มาแบบให้เบิ่งแบบสดๆเลยได้พี่น้องเอ้ยอยู่ป่าเลยบ่พอมีก็ได้ ให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบ อันนั้นเลยเนาะ
มันบ่เห็นแม่จอยอยู่เฮือนก็เข้าป่าแม่บอกน่ะ
โดย
ไปเบิ่ง
ยามนี้ใบตองแห้งพี่น้องเอ้ย เป็นกบโคบอยู่
หาไม้น้อยแบบนี้แหละ แบบนี้พอดีเนาะ
ไปแซมหัวเนาะ
โดย แซมหัวน้อยๆ ต้องหาไม้ก่อนลูก
ไว้ทางกระแลม พากันกินข้าวกินน้ำไปถือแต่น้ำมากับยาเพิ่นมาให้หลานพี่น้องเอ้ย
นี่ฮันลงมาหันเลยเทว
ได้หามีหมู่มาหาอะไรลิ่นน่ะเนาะ
เออ นี่ก็ต้องเที่ยวเนาะ
เทวที่บอกไปที่เทว
ลูกเลย
เออเพิ่นมีหมู่เด้
แล้วดานมาปูอยู่นี่ก็ได้ พอดีขัดใหม่
หำ มาพี่ไว้หำไว้ มีซออันแม่
มีหมู่เลยลูกจะบอดแล้วเนาะของเอาแงะเลย
ตาพี่หมูแล้วที่
พี่มาเล่นพี่มาเล่นพี่
อยากเล่นเลย
พี่พี่พี่ พี่ไม่พี่ไว้ อันนี้อันนี้นี่
รีบรถรีบทันแล้ว อยากมานะแม่มารถค่ะ มาไม่ตัดให้ เอานี่เอานี่ อันเดียวนี่อัน น้ำด้วยนี่น้ำนี่เบิ่งก๊อกน้ำด้วยนี่ น้ำด้วยนี่น้ำนี่ เดี๋ยว
ผ้ามีติสองอันหนึ่งเนาะเออเลม
เปลี่ยนกันพันจังหน่อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย พันตัวนั้นเลยบอก
เออเต็มหัวก็ได้ด้วย
มาพี่ลูกมาพี่หำมาพี่ไว้ พี่มาหาบ่าวพี่มา มาพี่ไว้อ่ะเนี่ย
ตาเอาเหือค่ะ
พาน้องมาพี่หำอ่ะ
เอาใบไม้ให้น้องไว้
โอเค
เอาใบไม้ใหญ่ให้น้องเด้อด้าเด้อ
ผ้าสองอันได้เบากับบูฮูว่าที่เจ้ามาป่าให้แล้วเบาก็ถือผ้ามาแล้ว เออไม่
ไม่ ได้
อุ้ยขากองเอื้อยคนก็ได้พี่น้องเอ้ย ชีวิตแห้งเลย
ถ้าก็ ต้องแห้งก็ได้ บ้านนี้เขาไปหาพื้นเฉย บ้านอยู่ป่าได้ถึง
ขายบ่พื้นเท่
ลายได้พื้นแถวนั่นน่ะ
เขาบ่ให้บ่
บ่ได้เนี่ยไม่ดอกหักลงล่ะ ทำสิเอ้าทำนี่คือประเทศน่ะ ดึงออกไปดู
อ่ำ เอาน้ำน้องให้อีหลาลูกไว้ ผู้พาน้องไปดิ่นทั้งบนห่มทั้งหมด จอย
เพียงหา
เสียงค่ะ
แล้วยายมาได้นอนมาจากเดือนแล้วเนาะ
แล้วบริโนอนเลย
ร้านไข่ยังไม่ได้นอนเลย
เอามา
เออใบใหญ่อะเทว
พาเจ้าบนเนื้อแรม
ผ้าเล่าแล้ว
เขาค่ะตัวนี้นะ
เข้าได้ค่ะตัวนี้ ห้าคอยก็มีอยู่นอกเพื่อนเราผู้เขาไปถือเข้ามา มาไม่เอาให้ กู้มาเที่ยวแล้วก็
เรื่องคอยเจียนะคอยจิพันให้นะ
กู้มาเที่ยวแล้วเขามาเลยยังมองเลย
เอาไป
ไปเอาผู้ปิดเอาดินี่ โอ้ยใบใหญ่แค่นี้ ปิดเอาปิดเอา
กูเฮ้ยอยู่กูไป
เอาให้น้องตัวนี้ให้น้อง
อันนี้อ่ะ
ป้าเดี๋ยวตัวนี้ลำนี่ก็ขักเลย
อึบอ่ะ ไปทางนั้นอีกพี่น้องเลย
ลำนั่นก็ขักเลยนี่
ใส่
ดิ
ไปใส่พันเอา ก็กกเสือกเนาะพี่น้อง
โอ้ทายอยู่แล้ว
มาพี่มาพี่
เฮ้ยมีฮะ อันนี้เดี๋ยวอย่างมานี่ อันนี้แม่ขี้พันให้เด้อถ้าเอาเด้อถ้าเอาเด้อแม่ขี้พันให้มิดมิดถ้าเอาเด้อดิแม่ขี้พันให้ท่าเด้อ
หุยย่านไหน
เสียงไผ่
มีจอย
แล้วว่าอย่างวะ ท่าก็เด้อเทพเด้อแม่ขี้พันกกอันนี้ให้อ้าว
<laughs>
นี่เห็นป่ะหาวหาวนี่ หาวเด้อเด้อ อ้าวดึงไปสีฟันให้
อยู่กับน้องอะไรล่ะ
ถึงไป ขาดแล้ว ข้าวผักไว้ผ่าแล้วนี่ อ้าว ดึงออกไปไหนตัวนี้ ได้ใช่ไหม
กดแค่นี้
ผู้ได้ผู้เขาเถอะ เอ๊ะ เอ๊ะโอ้ย ผู้ว่างนะผู้สองสามโคกเรียนกันเถอะ ผักอะไรเนาะไม่เนาะ ลายดีเนาะ ไปเที่ยวไป ผู้ว่างนะผู้เรียนกันเห็นบ่ทัน ไปกองไว้พูดไปไป
ส่งเด็กปะ
ไปไป
อยู่เด้อเรียน นี่น้องสะบ่สะคือ
น้องสะเขาเจ้าแล้วมั้ง นั่นแหละเรียนกันลายอัน
ตายลาย
ป้าตัวพื้นเนาะลายเลย อย่าเข้าไปอีลามีสิตัดอย่าเข้าไป มาพี่ออกมาออกมา
ไปพี่
ออกมาแล้วมามาแล้วแม่พี่
บ่ง
อย่าไปใกล้โทรศัพท์มีเลย อันดีมีตัดนั่งเบิ้งนั่งเบิ้งนั่งเบิ้ง นั่นดิ เราเขามีตัดไม้ ไปแต่ลำไม้กับหักทีละพี่น้องเลยมีแต่ ตัวหลอดอยู่ เปลี่ยนกันตัดพี่น้อง ตัดปลาไว้เบรกออกย้ำใดก็ได้พี่น้องคะแนนตัดไว้หลายๆแล้วก็ ขนออก
อะไรก็มาค้น
เราว่างๆก็รับคน
ค้นออกได้เพิ่นจอยตัวเก่าแล้วนะ
เราว่างๆก็เรามาคน
ดูของเฮานะเห็นอยู่บอกจอย ว่าแล้ว
ฮะ
เห็นอยู่บ่ของเฮานะ
เห็น เห็น
เอาประมาณเพียงนี้เนาะพอบ่
พอแล้วจะกระทั่งปลายอีกกักหนึ่ง เบิ่งเบิ่ง อย่าตีมอย่าให้อย่าให้ หามา มาแก้เสือมันห่อนนะ อืม ไปอยู่ฝุ่นไปหิวไป ไปนั่งอยู่บนนะไปไป
มาแบบบังเอิญก็เลยไปซอยแบบบังเอิญ เพราะอะไร
แม่น
บ่ทันตั้งโต
มาผัดเห็นแล้วอยู่ป่าแล้วก็พักกันเข้ามาเลย
บ่ฮู้ว่าเราสิมา
โอ้มาพอมีพันเปิงเปิงยังอีกหลายลำจึงมาสิตัดซอยไปมานั่งพี่ด้า ไปลงมานั่งพี่เด้อ นั่งพี่ เออ ไม่แถวนี้หลายอีหลีเนาะ
ทับกล้องเลยเด้นี่
ทับเราบ่ทับดอกมันคาตัวนี้ ไม่แถวนี้หลายเนาะ แม่อยู่พี่แม่อยู่นี่แม่ใกล้ๆนี่อันนี้ฮะจอยฮะเลี้ยวป่ะฮะ เทวเทวอันนี้ฮะจอยฮะอันนี้ฮะจอยเห็นยังฮะ อันนี้จอยเห็นยังฮะ เอา
บ่ได้เฮ็ดหัวแม่จ้อยพี่น้องเอ้ยบ่พอมีก็ได้ เพิ่นสิมาแบกใส่เรา ที่บาปลาวพี่น้องเอ้ยบ่พอมีก็ได้ ต้นนั่นแหละบ้านเฮาก็ได้ ต้นสงสาร ถ้าสิปลูกมะถั่วแล้วว่ะ อยากจะบกบ่พอมีก็ได้ มาก็ยังซอยลาวพี่น้องก็ได้2-3ลำก็ ตื่มกัน แต่เราบ่มีล้อเนาะแม่จอยก็เราแบกเอา ตัดผู้เดียวเขาได้แล้วไหม ชีวิตแต่บ่พอมีกับพี่น้องเลย ซอยเปิดถ้าบ่มีหยังซอยเราเด้อ เอาเหือเอาแห้ง เหือไรไข่ย่อยพี่น้องเอ้ย หาเอื้อแหลมก่อน ไปทางพุ่นก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เอาสาดเอามอนมา เอาสาดเอามอนมานอนคักแน่ได้พี่น้องอยู่ป่าเลยเนาะ
ไปตัดไม้ใช่ไหมจอยปะ
น้องเบียร์บ่เท ว
ไปตัดไม้ใช่ไหมจอยไป
ไอ้ด้าส่วงไข่เลยบ่ลูกฮะ ส่วงไข่บ่
ช่วงแล้ว
น้องมาหาเลยส่วงไข่เลย
ได้ลิ้นน้ำกันเลย
เอ พี่น้องเอ้ยเสือลายไข่ย่อยบ่พอมีก็ได้
ลายอยู่ได้ไหม รับเมื่อยแล้วก็ตัดต่ออีก
แม่น เบิ่ง ป้าพี่น้องเอ้ย
แมงอันนี้นะ แมงขี้สูตรนั่นน่ะแมง
เสือลายไข่ย่อย <laughs> อะไร มาซอยกันพี่น้องเอ้ย นี่แหละ
น้อยๆซ้ำแมงตัวนี้มันเห็ดข้างถั่วเนาะ
คักเนาะ
เออพอดีเลยทำนะฮะ
ไอเทลน่ะนั่ง
ข้างถั่วข้างหมกแตงข้างถั่วแตง
ในหันแล้วบ่เห็นหยังเลยบัดนี้ <laughs>
กับตัวมือ เป็นมือกระโดน
พันครึ่งบ่แม่สามท่อนก็ได้น้ำเจ้าน่ะ
สอง
สองบ่
เบิ่งก้อนแหละเอาเลย
ดึงไปซะ เอ้อ
เอาสามหรือเอาสอง
เอาสามก็ได้
เอาสามเนาะ
เฮ็ดข้างอันนั้นพี่น้องเอ้ยข้างหมกบวบข้างหมกแตง เฮ็ดหัวอะไรบ่อะไรกันเนาะ บ่ได้เฮ็ดหัวเฮ็ดฮาว เดี๋ยวได้บ่าวพามีก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เขามาหาแม่จ้อยอยู่ป่าอยู่เล่าผู้มื้อนี้เนาะ ขอบบุญขอบคุณสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเทื่อหน้าบ่เห็นแม่แล้วเข้ามาที่เด้อลูก
<laughs> โดย
ป้า
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดคลิปนี้บ่าวพามีก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เด้อเด้อเด้อ
นี่เนาะบ่จัก แมงวันบ่จักแมงมี่พี่น้องเอ้ยเฮามาป่าเลยมื้อนี้เนาะ สิได้ขอจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง ไปดีเด้อแรมเด้อเมื่อสุขุสุคน โดย
ไม่ตัดอะไรกันเที่ยง